บังหน้าอยู่
พี่ปล่อยออกมาเลย
เอาเดินช้าๆไหม
อ่ะครับช้าๆเลยครับ
หยุดดูหน้าหน่อยดิ ใช่แท็กเปล่า
ไม่ใช่ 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 ไม่ใช่
พี่ปล่อยมาเลยปล่อยมาเลย อ่ะปล่อยมา
ขยายไหม
ขยายขยาย โอเคบ้านถ่ายโอเคพี่ปล่อยไหนเลย
ไปไหนนะ
ครับ
ได้อยู่ ประกบหน้าให้
แบงค์ทำจริงไหม
เหตุมันเกิดอะไรขึ้น
ก็นี่นอนอยู่ค่ะ แล้วมันปีนเข้าไป ตอนแรกนี่นึกว่าแฟน เพราะว่าแฟนที่ไปเข้าดึก
ครับ
แล้วพอมันเห็นนี่ตื่นแล้วก็ถามว่านี่ถามมันว่าทำไมไม่ทำโอหรอ คือตอนนั้นยังคิดว่าเป็นแฟนอยู่อะค่ะ
ครับ
มันก็เดินมานอนข้างๆแล้วมันก็บอกว่าไม่ได้ทำมาเหนื่อย อันนี้ก็เอะใจแล้วว่ามันไม่ใช่เสียงแฟน
ครับ
นี่ก็เลยหันไปจับแขนมัน
ครับ
ก็คือแฟนจะไม่ใส่เสื้อแขนยาวนอน พอจับแล้วทีนี้ก็จะลุกขึ้นไปหยิบโทรศัพท์คือจะอยากเห็นหน้ามันนะคะ พอลุกขึ้นไปจะหยิบโทรศัพท์นี้มันก็พลิกตัวขึ้นมาคอมก็จับกดเลยค่ะ บีบหน้าลงกับที่นอน
แล้วไงต่อ
นั่นแหละค่ะ แล้วมันก็พยายามจะข่มขืนนั่นแหละค่ะ
แล้วมันข่มขืนไหม
ใช่ค่ะข่มขืนค่ะ
แล้วมันพูดอะไรไหมว่าข่มขืนเสร็จ
ไม่พูดค่ะ พอมันลุกขึ้นมาได้ ตอนแรกมันจะไม่กลับ มันบอกว่าเดี๋ยวมันกลับเช้าแล้วหนูรีบลุกขึ้นมาเข้าห้องน้ำก่อน พอจังหวะหนูเข้าห้องน้ำอ่ะมันก็ปีนออกไปที่เดิมที่มันขึ้นมา
ต้นนี้ผู้ก่อเหตุก่อเหตุมาแล้วประมาณกี่ครั้งครับ
จากการสืบสวนก็ไม่ต่ำกว่า4 ครั้งนะครับ
แล้วพฤติการในการก่อเหตุเขาเลือกเหยื่อยังไงหรือพฤติการยังไงบ้างครับ
ก็ เคสนี้เนี่ย ผู้ต้องหาก็ ถือว่าเป็นภัยต่อสังคมนะครับ จากการที่ได้สอบถามทางผู้ต้องหาเนี่ยเขาก็ ให้การว่า การเลือกเหยื่อเนี่ยเขาก็จะตะเวนไปตามหอพักนะครับ จะไปดูลาดเลาก่อนนะครับ ก่อนที่จะลงมือก่อเหตุ โดยจะสังเกต กล้องวงจรปิดนะครับ ว่ามีตรงไหนบ้างนะครับ แล้วก็สังเกต ไปดูหลังระเบียงนะครับ ว่า มีการตากผ้าของผู้หญิงหรือของผู้ชายยังไงนะฮะ
อืม
ก็ถ้าเห็นว่าเป็น ตากผ้าเนี่ยมีเฉพาะของผู้หญิงนะครับ ก็จะเล็งเอาไว้นะครับ แล้วก็ เลือกที่สามารถปีนระเบียงด้านหลังได้นะครับ
อืม
แล้วก็ วันที่ก่อเหตุก็จะเข้าไปก่อเหตุในช่วงกลางคืนนะครับ
อืม
ก็จะดูไฟที่เปิดแล้วก็พอไฟปิดเนี่ยก็จะก่อเหตุนะครับ โดยที่ ดูว่ามีกล้องวงจรปิดตรงไหนก็จะพยายามหลบกล้องนะครับ แล้วก็ ขณะก่อเหตุเนี่ยก็จะใช้ ปลอกหมอนหรือผ้าที่อยู่ในห้องของผู้เสียหายเนี่ยเอามาปิดหน้าไว้นะครับ ไม่ให้จำหน้าได้
แล้วอยากเตือนภัยผู้หญิงที่อยู่หอพักคนเดียวยังไงครับ
ก็ต้องพยายามที่จะระมัดระวังนะครับ พยายามล็อกนะครับ ล็อกห้องทั้งด้านหน้าด้านหลังนะครับ ก็อย่าไว้ใจนะครับ ไม่ว่าจะ เป็นใครก็ตามนะครับ และ เพื่อนบ้านกันนะครับ อยู่ห้องใกล้เคียงกันก็ขอให้ช่วยสอดส่องนะครับ ดูว่ามีคนแปลกหน้าหรือ มีใครที่ดูแปลกแปลกเข้ามานะครับ ก็พยายาม ส่งข่าวกันนะครับ พยายามป้องกันตัวเองด้วยครับ